ทุกคนที่วัดชุมพรรังสรรค์มีไก่ต๊อกเต็มเลยไก่จงไก่แจ้แล้วก็เอาไข่มันมาให้ไก่แม่ของไก่แจ้ฟักทุกคนดูสิ นี่ฮะอ๋อนี่คือคือไก่ต๊อกแต่ว่าให้ไก่แจ้ฟักเหรอ อุ้ยมันก็รู้จักฟักให้เนาะ ไก่ต๊อกมันไม่ฟักเองดูสิทุกคนนี่ฮะ โอ้ไก่แจ้มีบุญคุณมากมันฟักให้ทุกคน นี่ฮะวัดชุมพรรังสรรค์มะม่วงลูกดกมากเลย ทุกคนเนี่ยฮะ นี่คือวัดที่เรียกว่าอยู่ในเมืองนะพระอารามหลวงนะอยู่ไม่ไกลจากชุมพรการ์เด้นไม่ไกลจาก Chalicha resort ทุกคนเราจะต้องมาทำบุญกันบ้างนะฮะเพราะว่าดูวัดไก่จงไก่แจ้ไก่ต๊อกอยู่ร่วมกันนะฮะทุกคน นะฮะเดี๋ยวเราจะไปในเมืองไปถนนคนเดินกรมหลวงชุมพรไปหอเจี๊ยะไหมไปตาม คนนั้นน่ะคนที่หน้าตาดีๆว่าเขาจะมาไหมเราจะได้โอ้เข้าไปรู้จักนะฮะทุกคนนี่ฮะทุกคน อืมตายแล้วดูสิ ดูไก่จงไก่แจ้ปีนต้นไม้กันสุดฤทธิ์นะหมาก็มีนะฮะเป็นมิตรฮะเพราะว่าวัดอุ้ยต้นอะไรเนี่ยต้นใหญ่มากเลย ต้นใหญ่มากเลยต้นสตอหรือเปล่า อันนี้ต้นอะไรครับเนี่ยอันนี้ต้นอะไรสตอไหม ฮะ ลูกเหลียงอะเหรอฮะที่เรากินกับแกงอะนะโอ้เหรอเนี่ยฮะทุกคนต้นเหลียงที่เรากินกับแกงที่เป็นเป็นเหมือนสตอมีถั่วเป็นรากเหมือนถั่วงอกอะทุกคน อ๋อต้นใหญ่มากเลยนะต้นลูกเหลียงเนี่ยนะฮะ เนี่ยฮะฝักเขา อ๋อ ดูสิ เอออันนี้กินได้ไหมยังไม่ได้สิ
ไม่ได้ครับต้องเอาไปเพาะก่อน
ต้องไปเพาะก่อนอ๋อเหรอต้องไปเพาะก่อนเหรอฮะ
ต้องเอาเม็ดมันออกมาแล้วก็ไปเพาะ
เออเดี๋ยวลองไปเพาะดูทุกคนเหมือนสตอเลยเนาะ แต่จริงมันเหมือนสตอนะเนี่ยพูดถึงเนาะ อ๋อเหมือนกันเลยแต่ว่ามันเพาะเสร็จแล้วเหมือนเม็ดถั่วงอกอย่างนั้นนะนะเป็นรากๆหน่อยเออ ดูสิดูสิแอบแอบเอามะม่วงให้ผมแล้วดูสิอู้ดูสิดูสิน่ารักมากก็เก็บมะม่วงให้ดูสิทุกคนนี่ ลูกใหญ่โตมากเลยต้องลูกดูสิลูกเบิ่มเลยอ่ะใหญ่มากเลย ใหญ่มากทุกคนโอ้ตายแล้ว นี่ฮะ เนี่ยห้อยอย่างนี้เลยฮะทุกคน ห้อยอย่างนี้กันเลยทุกคนดูสิ เป็นแบบมีเป็น สบงจีวรกันเลยทุกคนนี่ฮะ วัดนี่คือวัดชุมพรรังสรรค์นะทุกคนใครจะมาทำบงทำบุญที่นี่วันโอกาสไหนก็หาเอาใน Google เขากำลังบริจาคกันก็เสิร์ชหาเนาะมูลนิธิอะไรเมื่อกี้ตรงนั้นนะที่กำลังจะสร้างอะไรใหม่ๆนะทุกคนเนี่ยฮะ เลิศมากอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองอ๋อชุมพรเพราะเมื่อกี้ปั่นจักรยานมาจำได้ปะปั่นจักรยานข้ามคลองมาตรงแม่ครัวแม่ประภา Chalicha resort แล้วก็ข้ามฝั่งมาแล้วก็ตรงไปก็จะเป็นในเมืองชุมพรแล้วทุกคนใกล้กับทางรถไฟเลยหาวัดชุมพรรังสรรค์ติดกับรถไฟมากที่สุดเลยทุกคน นะฮะนี่ฮะ นี่ฮะ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับสาธุนี่ฮะ มีโปยทรงโปยเซียนด้วยทุกคนนี่ฮะ นะ
ใต้ใต้
นี่โปรโมทช่องด้วยจ้ะ นี่ฮะทุกคน โอ้ยบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องดูซิเราเกรงใจมากเลยอ่ะลูกใหญ่มากเลยบอกแล้วไม่ต้องนี่ขนาดบอกไม่ต้องนะฮะดูไก่แจ้สิทุกคนลูกลูกมันก็มีนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะไก่แจ้ วัดชุมพรรังสั้นนะฮะชุมพรอ่ามิสแกรนไง มิสแกรนชุมพรใช่ไหมอะไรชื่ออะไรนะที่ปีนี้ที่มันได้แต่คำถามไม่ดีนะเวทีนี้ต้องปรับปรุงค่ะไม่ควรตั้งคำถามแตกแยกถามว่าอ๋อถามคือความสร้างความเกลียดชังเกินไปทำให้คนเขาสั่งสมความชังแตกแยกไม่ควรค่ะเวทีนางงามควรจะมีอะไรที่สร้างสรรค์ไม่ได้มาถามตามเจ้าของเวทีแล้วมันจะตกต่ำนะฮะบาปกรรมวจีกรรมมโนกรรมฮะก็ปีนี้มิสแกรนก็คือเห็นว่าเป็นมิสแกรนจะเอ่อชุมพรใช่ไหมนามสกุลอะไรอะคนคนที่เคยตกรอบอะก่อนหน้านั้นอะเป็นมิสแกรนจันทบุรีใช่ไหม แล้วก็ไม่ได้เป็นมิสแกรนไทยแลนด์ตัวจริงไงเป็นแค่มิสแกรนจังหวัดแต่กลับมาประกวดใหม่ทุกคน นะฮะตั้งคำถามตอบคำถามแบบใครด่าถูกใจ เจ้าของเวที่สุดก็มงไปอย่างเงี้ยบาปนะไม่เอาไม่เอาเราไม่สนับสนุนแบบนี้ฮะอันนี้พูดไปด้วยใจจริงนะหวังดีเป็นกัลยาณมิตรหรือกัลยาณศัตรูก็แล้วแต่เพราะเราไม่ชอบเอ่อเวทีแบบนี้ฮะ อยากได้เวทีแบบสร้างสรรค์นะทุกคนนี่ว่าชุมพร เราอยู่ที่ชุมพรจ้ะก็เลยนึกถึงมิสแกรนด์ชุมพรทุกคน น้ำใจดูสิเราน่าเกรงใจเกรงใจลูกใหญ่มากเลย อืม หนักด้วยนะไม่ใช่อะไรหรอกอืม นี่ฮะ เดี๋ยวเราปั่นไปตรงหอเจี๊ยะนะทุกคนตรงศาลาแดงซอยสี่ทุกคน ใกล้กับชุมพรการ์เด้นและก็ห้างอัวเชนเออเราไม่ได้ไปอ๋อโลตงโลตัสเลยเนาะตั้งแต่มาชุมพรหลายครั้งเนี่ยสองสามครั้งสี่ครั้งอะไรเงี้ยประมาณนี้ฮะ ทุกคนนี่ฮะตัวเมือง นี้เห็นไหมฮะออกจาก ตรงนี้วัดเนี่ยฮะวัดชุมเอ่อวัดชุมพรรังสรรค์เห็นไหมตรงไปก็เข้าเมืองเลี้ยวขวาก็นี่ฮะสะพาน ก็แม่ประภาข้าวแกงแม่ประภาแต่ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปชุมพรการ์เด้นแล้วก็นั่นฮะแถวแถวชุมพรการ์เด้นธนาคารกรุงเทพแล้วก็ไปรถไฟตรงนี้ฮะรถไฟไม่กี่สองสามร้อยเมตรเองแล้วก็ตรงนี้มะม่วงอ่ะที่เราไปถ่ายจำได้ไหมฮะมะม่วงดกมากทุกคนห้อยกันเพราะที่นี่บางทีมะม่วงมันก็ดาดดื่นนะฮะคนก็ไม่ตื่นเต้นเหมือนเราไงเหมือนเราไปตอนตอนไปเมืองนอกใช่ไหมเห็นต้นเห็นแอปเปิลขึ้นตรงริมถนนเต็มไปหมดแล้วก็จะตื่นเต้นจนฝรั่งมันงงมันบอกว่าทำไมที่ไทยไม่มีอ้าวก็กูไม่มีจริงๆใช่ไหมเหมือนมึงอ่ะอืม มึงมา อาจจะมาเห็น ทุเรียนแล้วมึงจะตื่นเต้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่ฮะสี่แยก ชุมชนวัดชุมพรรังสรรค์สะพานนี้ข้ามไปก็ข้าวแกงอร่อยที่สุดในสามโลกนี่ทางรถไฟไปหาดใหญ่หาไปใต้โกลก ไปนี้ก็ไปกรุงเทพแล้วก็จอดตรงนี้สถานีรถไฟชุมพรเดินเอ่อเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรถึงชุมพรการ์เด้นแล้วก็ตรงนี้เดินตรงนี้เลยหาลงสะพานเลี้ยวซ้ายร้อยเมตรสองร้อยเมตรก็จะเจอ Chalicha resort นะฮะ แต่เรามุ่งหน้าเข้าเมืองค่ะนี่ฮะมะม่วง โอ้ยตายดูสิค่าเด็ดมากเลยทุกคนแต่เมื่อกี้เจ้าของเนี่ยฮะตรงกันข้ามเขามองไงฮะที่เรามาถ่าย ก็เลยไม่กล้าเด็ด เราไม่เราไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่าจะมาเด็ดอะไรง่ายๆนะฮะต้องยกมือไหว้ก่อนนะฮะเพราะว่ามัน ไม่มีใครไม่เห็นคุณค่าไงใช่ไหม สักลูกหนึ่งเอามาถ่ายรูปเป็นคอนเทนต์ประมาณอย่างเงี้ยอ่า แล้วก็ขับตรงไปไปหาหอนาฬิกาชุมพรไหมตั้งแต่มาเนี่ยยังไม่เคยเห็นหอนาฬิกาชุมพรเลยเพราะว่าตรงนั้นจะมีเขาบอกว่ามีกาแฟอร่อยกาแฟเขาทะลุ แต่ตรงนี้ขวามือหากก็จะเป็นอากูดเดย์คาเฟ่นะ นะฮะตรงนี้ตรงไปสี่แยกแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปอีกหน่อยเดียวเนี่ยนะฮะก็จะวนไปวัดสุบรรณนิมิตรแล้วก็เข้า Chalicha resort วนเป็นวงกลมฮะทุกคนพูดง่ายๆอากูดเดย์คาเฟ่ไม่ไกลฮะ แล้วก็ถ้าไปหอนาฬิกาก็จะมีโรงคั่วกาแฟเขาทะลุไงนี่ฮะถนนปรมินทรมันคาทุกคนเรียกยากมาก ซึ่งเป็นถนนที่ตรงไปถึงนู้นเลยฮะ หลังสวนเออไม่ใช่หลังสวนสิปากน้ำชุมพรแล้วก็ไปหาดทรายรีเลยนะยาวเฟ้ยไปถึงนู้นเลยฮะ นะฮะทุกคน โอ้ตายประทับใจมะม่วงมากเลย นี่ไงทุกคนชุมพรการ์เด้นตลาดสดแต่เราไม่ไปฮะ เราจะ เราจะขับตรงนะฮะนี่ฮะ ขับตรงขับตรง โอ้ยตาย เนี่ยฮะทุกคนสี่แยกเลี้ยวขวาตรงนี้ก็จะไปอากูดเดย์คาเฟ่แล้วก็ตรงไปนี่จะเป็นอะไรวะจะเป็นโรงพยาบาลชุมพรศาลหลักเมืองใช่ไหมถ้าถ้าเกิดเดาไม่ผิดอ่ะน่าจะใช่ใช่ใช่แต่เราจะเลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวซ้ายไปเส้นทางรถไฟประมาณว่าเราจะไปเอ่อถนนคนเดิน กรมหลวงชุมพรแล้วก็ไปหอเจี๊ยะตรงนั้น นะฮะไปร้านหอเจี๊ยะเราไปดูซิว่าเผื่อมีคนคนนั้นรออยู่ประมาณอย่างเงี้ยฮะทุกคนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ ว้ายมาถึงก็จะเจอโรงคั่วกาแฟ เขาทะลุเนี่ยฮะตรงข้ามธนาคารออมสินดูที่เราขับมั่วๆนะเนี่ยก็กลายเป็นว่ามันบรรจบครบกันแล้วก็ถ้าเกิดเลี้ยวซ้ายตรงธนาคารกรุงเทพก็เป็นชุมพรการ์เด้นเนี่ยทุกคนเลิศมากทุกคน เนี่ยฮะ ออมสินเห็นไหมตรงข้ามวันนี้ก็ปิดแล้วอะโรงคั่วกาแฟเนี่ยฮะซ้ายมือที่เราไปดูทุเรียนอยู่หลัง อยู่หลังโรงแรมเนี่ยฮะทุเรียนที่ออกลูกอะฮะอยู่หลังโรงแรมชุมพรการ์เด้นทุกคนเห็นไหมกลายเป็นว่าจะมีนี่นี่นี่ลูกเงาะป่าเนี่ยกาแฟสดเนี่ยเขาปิดแล้ว เนี่ยฮะ ปิดแล้วฮะปิดห้าโมงวันนี้เนี่ยคาเฟ่เขาทะลุอินเตอร์ทุกคนเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ นี่ฮะธนาคารออมสินเห็นไหมที่เราพูดไม่เคยโกหกฮะ แล้วก็อันนี้คือถนนกลายเป็นถนนอะไรรู้ไหมที่ข้างหน้าเนี่ยที่กำลังปั่นอยู่คือถนนศาลาแดงแต่เราจะไปศาลาแดงซอยสี่แล้วกันจำง่ายๆเนาะศาลาแดงสี่ซอยสี่นะฮะนี่หาดทุ่งวัวแล่นให้ตรงไปแล้วก็ตรงไปอีกนิดนึงก็จะเป็น สถานีรถไฟเห็นไหมทะลุกันหมดนะฮะแล้วก็ถนนคนเดินกรมหลวงชุมพรเนี่ยฮะติดไฟแดงตรงนี้เลิศมากแล้วก็ ซอยแรกข้างหน้านี้เลยนะคะก็จะเป็นศาลาแดงซอยสี่ทุกคนโอ้ยดูมะม่วงสิ มีทั้งอกอ่อน้ำดอกไม้ นี่ดอกไม้สวยงาม อันนี้ไปไหนฮะ เป็นสองง่ามจำได้ไหมตรงนี้ไปบขสแล้วก็ไปตลาดสดเช้าฮะ เนี่ยฮะมันจะแยกเป็นสองง่ามแบบนี้เห็นไหมฮะ แยกไปนี้แล้วก็แยกไปนี้ทุกคน แต่เราตรงไปนี้แต่ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่คือถนนท่าตะเภา นะฮะเพื่อจะไปโรงแรมชุมพรการ์เด้นทุกคน นี่ฮะทุกคนกำลังเลี้ยวเข้าศาลาแดงซอยสี่ตามมอเตอร์ไซค์นี้เข้าไปเลยทุกคน เพื่อจะไปตามหาคนคนนั้นนะฮะจริงๆเราน่าจะลุ้นเนาะว่าไปตามหาคนคนที่ว่าเนี่ยทุก อี พี ทุกคนว่าเรามาลุ้นกันนะว่าจะเจอไหมแล้วหน้าตาเขาเป็นยังไงทำไมเราถึงบอกว่าเขาหน้าตาดีมากทำไมเราถึงหลงไหลเขาเหลือเกินทำไมเขามีเสน่ห์แล้วก็ถูกชะตามากคนคนนั้นคือใคร ใช่ไหมเรามาลุ้นกันดีไหมอ่าถ้าเกิดงวดนี้กลับกรุงเทพยังไม่เจอก็มางวดหน้าอีก นะฮะเรามาลุ้นกันว่าเราจะมาชุมพรการ์เด้นหรือจะไปหาดทรายรีอีกหรือจะพักที่ชลิชาหรือจะหาที่พักใหม่ๆมาฝากดีอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ อืมเพราะว่าโรงแรมที่เราไปพักเนี่ยล้วนแต่โรงแรมดีๆนะบางโรงแรมมีคนบอกว่าอย่าไปพักนะผีเยอะ ผีดุอะไรประมาณนี้เราก็แบบไม่กล้าไปไง นะฮะเขาบอกว่าอย่างนี้เขาเจอกันอะไรแต่เราเราไม่เคยเจอไง เราก็แบบไม่ได้ท้าทายนะเดี๋ยวเราเลี้ยวเนี่ยฮะก็จะเจอหอเจี๊ยะทุกคน หอเจี๊ยะติ่มซำที่ไปเปิดที่สามย่านเป็นหอเจี๊ยะชิมออเป็นออติ่มซำชุมพรดังมากที่แบบกล้าหาญชาญชัยและประสบความสำเร็จมากที่กรุงเทพไปเปิดสาขาอยู่ตรงสามย่าน นี่ฮะ นี่ไง เจอแล้ว ร้านหอเจี๊ยะที่เขาจอดรถเนี่ยมอเตอร์ไซค์แล้วก็เราเลี้ยวขวาไปออกทางนั้นก็ไปชุมพรการ์เด้นชลิชารีสอร์ทได้หมดเลยทุกคน เรามาลุ้นกันนะว่าจะเจอคนคนนั้นไหม เราไม่บอกนะว่าจุดไหนที่เราเห็นเขานะฮะ ไหนอะ อ้าวร้านอยู่ไหนแล้วอ่ะอ๋อยังต้องไปอีกอ๋อนี่ไง ตายแล้วนี่ไงหอเจี๊ยะตายแล้วฉันขับ ขับเลย มองแต่มัวแต่มองหาคนนั้นไม่เจอ อุ้ยตายแล้ว อุ้ยใช่คันนี้หรือเปล่า อุ้ยตายแล้วเดี๋ยวก่อนนะ แล้วออกทางนี้ได้ไป เค เอฟ ซี ถนนคนเดินทะลุกันหมดเลยฮะทุกคน ทะลุกันหมดเลยนะโอเคนะสำหรับคลิปนี้เราไม่เจอเขาอะทุกคน นะฮะไม่เป็นไรค่อยมาใหม่นะฮะทุกคนจ๋า เอามาถ่ายบรรยากาศให้ฟังก็เลยหลอกล่อเทคนิคอะฮะ <laughs>